ใช่ว่าอาตมาจะให้บวชกันหมดนะอะไม่ต้องอยู่เป็นคราวาสนี่แหละแต่เป็นคราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดได้และเราก็ได้พกพรัพท์มาโดยธรรมได้เฟื่องฟูด,ด้วยยศและมิสหายได้ด้วยคุณธรรมที่พระองค์บอกห้าประการหรือสี่ประการสี่ประการเนี่ยตัดสุดตตะไปหนึ่งอันทำแค่สีข้อก็ได้แล้ว ศรัทธาศินจากะปัญญาสี่ข้อจะได้ทำสี่ประการอันน่ารักคล่หน้าปรารถนาหน้าพอใจหาได้ยากในโลกคือโภกทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมยศจะเฟื่องฟูกแก่เราพร้อมทั้งมิสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วจะเข้าสู่สุติโลกสวรรค์นี้คือทำสี่ประการที่น่ารักคล่หน้าปรารถนาหน้าพอใจหาได้ยากในโลกเกิดขึ้นเพราะทำสี่ประการคือ ศรัทธาศีลจากะปัญญาสี่ข้อน,นี้เท่าน,นั้นเองเห็นไหมไง่ายๆคนเราจเจริญทั้งสองทางได้ไหมพระเจ้าบอกได้ยมจเจริญทั้งทางโลกมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีเงินทองมีบริษัทบริวาราแล้วเป็นอริบุคลลด้วยพระเจ้าบอกได้